สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ 5 ดาราเกาหลีติด 1 ใน 30 ผู้ทรงอิทธิพลในเอเชียที่อายุต่ำกว่า 30 ปีจาก Forbes พูดเลยว่าปังมาก ปังที่สุดค่ะ การจะไปติดผู้ทรงอิทธิพลในเอเชียที่อายุต่ำกว่า 30 ปี จาก Forbes นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ แต่ดาราเกาหลีเหล่านี้สามารถที่จะทำได้นะคะ จะมีใครกันบ้างนะคะ ตามเรามาดูเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่คนแรกนะคะ ที่มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลในเอเชียที่อายุต่ำกว่า 30 ปีนั่นก็คือแจ็คสันหวังค่ะ หนุ่มจากฮ่องกงที่ได้เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงที่ประเทศเกาหลีนะคะ แจ็คสันเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลที่ได้รับความนิยมสูงมากนะคะ แถมนับวันนะคะยังดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งนอกจากงานในเกาหลีแล้วนะคะ แจ็คสันเนี่ยยังรุ่งมากๆในประเทศจีนนะคะ ทั้งเพลงและสายวาไรตี้รวมถึงสายแฟชั่นนะคะ แถมยังเป็นเจ้าของบริษัทแล้วด้วยนะคะ กับทีมหวังนะคะ สร้างความปังมากมายขนาดนี้ก็ต้องมาจริงๆแล้วนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ทั้งแจ็คกี้เองแล้วก็เหล่าอากาเซ่นะคะ ต่อกันเลยค่ะกับไอยูนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ดาราที่ทรงอิทธิพลในเกาหลีแบบที่ผ่านมาเป็น 10 ปีนะคะ ก็ยังทรงอิทธิพลไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ไอยูยังคงดังมากในระดับเอเชีย โดยเกียรติประวัติมากมายที่ไอยูสร้างไว้ทั้งในฐานะนักร้องและนักแสดง รวมถึงนักแต่งเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ ปลอบโยนไม่แปลกใจที่ไอยูนะคะจะมีชื่อติด 1 ใน 30 ผู้ทรงอิทธิพลในเอเชีย ที่อายุต่ำกว่า 30 ปีจาก Forbes ค่ะ ต่อไปสาวซูจีค่ะ อดีตไอดอลสาวที่คว้าหัวใจของแฟนๆ นับตั้งแต่เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Miss A ยิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดง ชื่อเสียงของซูจีก็ยิ่งพุ่งพรวดนะคะ ฉายารักแรกแห่งชาติก็มาจากผลงานการแสดงนะคะ ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ผลงานซีรีส์และหนังยังปังอีกตั้งหลายเรื่องนะคะ แม้กระทั่งเรื่องล่าสุดอย่าง Start-Up นะคะ ที่ออนแอร์เมื่อปี 2020 ก็กระแสปังทั้งในเกาหลีและต่างประเทศนะคะ เรียกว่าซูจีหยิบจับอะไรก็ปังสุดๆเลยค่ะ ซูจีมาแล้วนัมจูฮยอกก็ต้องมานะคะ พระนางจาก Start-Up ค่ะ ปังกันจริงๆนะคะ ซึ่งนัมจูฮยอกนั้นเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวใน list ด้วยนะคะ อีก 4 คนล้วนเป็นนักร้องด้วยนะคะ เรียกว่าการเจริญเติบโตและความโด่งดังของนัมจูฮยอกนั้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีทั้งงานซีรีส์ค่ะ หนังนะคะ แถมยังเคยได้รับรางวัลในงานใหญ่เช่น Blue Dragon Film Award มาแล้วนะคะ อีกทั้งนัมจูฮยอกเนี่ยยังมีฐานแฟนคลับเยอะมากๆอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่ฮาวาซาค่ะ เป็นไอดอลหญิงแถวหน้าในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากตัววงอย่างมามามูจะเปรี้ยงสุดๆแล้วนะคะ ฮาวาซาเองก็ปังมากนะคะ ไม่ว่าจะปล่อยเพลงเดี่ยวมากี่เพลงนะคะ ก็ทุบชาร์ตเพลงอันดับสูงตลอดทั้งในเกาหลีและต่างประเทศนะคะ รวมถึงยังรุ่งในสายวาไรตี้แบบสุดๆนะคะ เรียกว่าความนิยมมาแรงมากนะคะ และฮาวาซาค่ะ ยังมักมีคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนอีกด้วยค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้นะคะ ต้องยกให้เธอจริง และคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสุดสัปดาห์ .com ด้วยนะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแวะเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ